ประเด็นเดือดในโลกโซเชียลมีเดียตอนนี้พี่น้องคะสำหรับศิลปินนิวเจนใหม่ของวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้ออกมาโพสต์หลังจากที่มีผู้ใช้ TikTok ท่านเก่าท่านเดิมนะคะ ที่คอยใส่ร้ายป้ายสีของศิลปินน้องใหม่ของวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ซึ่งทำเอาทั้งสองคนสุดทนพี่น้องคะต้องออกมาโพสต์เพื่อปกป้องตัวเองนะคะ รวมถึงพี่ใหญ่ในวงนะคะอย่างน้องฮักแพงวรัญญาพรนะคะ ซึ่งเป็นพี่ใหญ่ในวงนะคะ ก็ออกมาป้องน้องนะคะ ปกป้องน้องทั้งสองนะคะ เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นเดือดกำลังร้อนระอุร้อนระอุในโลกโซเชียลมีเดียตอนนี้พี่น้องคะ เพราะว่าศิลปินสองคนนะคะก็คือน้องแก้มและน้องเนเน่นะคะ ซึ่งน้องทั้งสองคนนะคะ โดนผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งใส่ร้ายป้ายสีนั่นแหละพี่น้องคะ เรื่องที่ไม่เป็นความจริงก็นำมา ทำให้น้องทั้งสองคนเกิดความเสียหาย ล่าสุดพี่น้องคะก็ถือว่ากลายเป็นประเด็นร้อนฉ่าในโลก แวดวงหมอลำอีกครั้งค่ะ เมื่อศิลปินเลือดใหม่ในสังกัดสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ ได้เผชิญกับมรสุมดราม่าจากผู้ไม่หวังดีโดยต้นตอมาจากผู้ใช้ TikTok เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่มักจะสร้างเรื่องราว ปั่นป่วน ได้ทำการใส่ร้ายโจมตีศิลปินรุ่นน้องจนได้รับความเสียหาย จนล่าสุดพี่น้องคะเจ้าโตก็ทนบ่ไหวค่ะ น้องทั้งสองคนได้ออกมา โพสต์นะคะ แจ้งเพื่อปกป้องความบริสุทธิ์ใจของเจ้าของนะคะ พี่น้อง คนแรกพี่น้องคะก็คือน้องเนเน่นะคะ น้องเนเน่ชิรชา น้องเนเน่อชิรยานะคะหนึ่งในสมาชิกศิลปินนิวเจน ได้ออกมาโพสต์ เอาไหม หนึ่งสองสาม สำหรับ คนแรกนะคะ น้องเนเน่อชิรยาหนึ่งในศิลปินนิวเจน ได้ออกมาโพสต์ระบายความอัดอั้นผ่านโซเชียลมีเดีย ด้วยถ้อยความไผสิว่าจังใดกะสร้างหนูรู้โตดีว่าหนูเฮ็ดอีหยังว่าซั่นพี่น้อง ไผสิคิดจังใดสิว่าจังใดหนูรู้โตเจ้าของดี หนูว่าหนูเฮ็ดหยังอยู่หนูบ่ได้เฮ็ดอีหยังเสียหาย หนูก็แค่เด็กน้อยคนหนึ่ง ที่เดินตามฝันของเจ้าของ ซึ่งแปลเป็นความหมายภาษาไทยก็ประมาณว่ายังไม่พอ น้องก็ยังบอกว่าน้องรู้ตัวดีว่าน้องทำอะไรอยู่นะคะสำหรับน้องเนเน่นะคะ เช่นเดียวกับน้องแก้มค่ะพี่น้องคะน้องแก้มปนัดดาอีกหนึ่งคน ศิลปินสาวที่ได้รับความกระทบ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเช่นกันโดยระบุว่าคนที่รู้ดีที่สุดก็คือตัวเรา หนูก็แค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากเดินตามฝันของตนเอง ยืนยันหนักแน่นในจุดยืนของการเป็นศิลปินที่มุ่งมั่นสร้างสรรค์ผลงานค่ะ นี่ก็คือส่วนของน้องแก้มปนัดดานะคะ ที่ออกมาโพสต์หลังจากที่น้องเนเน่ได้โพสต์ก่อนหน้านั้นนะคะ ส่วนพี่สาวนะคะอย่างน้องฮักแพงวรัญญาพร เมื่อเห็นน้องๆถูกรังแกก็ไม่นิ่งเฉย รีบเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจและเตือนสติน้องๆอย่างอบทางด้านพี่สาวคนสวยอย่างพี่ฮักแพงวรัญญาพรก็ได้กระโดดมาปกป้องน้องนะคะ พี่น้องคะพี่ฮักแพงบอกว่าเมื่อเห็นน้องๆถูกรังแกก็ไม่นิ่งเฉยนะคะ พี่น้องรีบเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจและเตือนสติน้องๆอย่างอบอุ่นว่า ฮักน้องไม่อยากให้ใครอ่อนแอกับเรื่องที่ตนเองไม่ได้ทำผิด ทำหน้าที่ตัวเองให้แฮปปี้ปล่อยเขาไป พี่จะพาไปทำบุญเยอะๆแสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคีของพี่น้องในค่ายที่พร้อมจะจับมือกันผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกัน เหตุการณ์นี้ทำเอาแฟนคลับนะคะสาวน้อยลำเพลินโชว์ต่างพากันส่งกำลังใจให้ทั้งสามสาวอย่างล้นหลามนะคะพี่น้อง พร้อมกับประณามการกระทำของผู้ใช้ TikTok รายดังกล่าว ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นงานนี้ต้องจับตาดูต่อไปว่าทางต้นสังกัดจะมีการออกมาดำเนินการขั้นเด็ดขาดกับผู้ที่มาใส่ร้ายศิลปิน หรือไม่แต่ที่แน่ๆพลังความมุ่งมั่นของนิวเจนกลุ่มนี้คงไม่หยุดยาพรเป็นตัวอย่างค่ะเพราะว่าพี่ฮักแพงเพิ่นเป็นคนที่ เข้ามาสู่วงการใหม่ๆเจอมรสุมดราม่าคือหนักหนามากแต่ พี่เขาอยู่ได้ยังไงให้เขาน้องทั้งสองคนเขาไปปรึกษาหรือว่าเข้าไปดูทัศนคติหรือมุมมองที่พี่ฮักแพงเพิ่นเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีมีมุมมองที่ดีทำให้เพิ่นผ่านอุปสรรคดราม่ากระแสมรสุมชีวิตที่หนักหนามาได้ อยากฝากถึงน้องๆทั้งสองคนการที่เราจะอยู่ใน การที่เราจะเดินบนเส้นทางนี้เราต้องเป็นคนที่เข้มแข็งเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเจ้าของแล้วก็เป็นคนที่คิดดีทำดีเป็นคนที่ คนของประชาชนมีพ่อพ่อแม่แม่ที่เพิ่นคอยซัพพอร์ตคอยสนับสนุนคอยฮักคอยแพงก็อยากให้น้องทั้งสองคนทำดีที่สุดสำหรับตัวเรานั่นแหละว่าวันนี้เราทำดีที่สุดแค่นั้นเองนะคะสำหรับน้องทั้งสองคนแล้วก็ถือว่าเป็นศิลปินมาใหม่ที่มาแรงมากๆสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ฤดูกาลปีนี้ถือว่าดีมากๆค่ะสำหรับน้องฮักแพงวรัญญาพรเพิ่นก็เป็นคนที่มีอุดมทัศนคติที่ดีนะคะ แล้วก็มีแฟนคลับ FC นะคะ เข้ามาให้กำลังใจให้กับน้องๆนะคะ รวมถึงแฟนคลับ FC เข้ามาให้กำลังใจกับน้องๆนะคะ บางคนก็บอกว่ากำลังใจเด้อลูกสาว คนเกลียดเรา เขาหวังทำลาย แค่คนที่รักเราก็ยังมีเยอะนะคะกำลังใจเด้อสามสาวคนเกลียดเราก็หวังทำลาย แค่คนที่รักเรายังมีอีกเยอะนะคะ เด็กๆต้องสู้ต้องสู้ทุกหนทาง ทางข้างหน้ามันมีอีกมากมายที่เราต้องผ่านกำลังใจนะจ๊ะกำลังใจกำลังใจเด้อสามใบเถาอย่างน้อย ยังมีพ่อพ่อแม่แม่ support อยู่ข้างหลังว่าสั่นพี่น้องคะกำลังใจทั้งสามสาวนะครับสำหรับน้องแก้มน้องเนเน่ก่อนอื่นน้องทั้งสองต้องทำใจ เพราะภาพมันสื่อออกมาอย่างนั้น ไม่แปลกที่คนเขาจะคิดว่าพวกหนูตั้งวงดื่ม เพราะภาพมันฟ้องส่วนที่เราน้องทั้งสองจะดื่มหรือไม่ดื่มนั้นน้องทั้งสองจะรู้ตัวดีที่สุด พี่อยากจะแนะนำให้น้องทั้งสองว่า น้องเมื่อภาพมันออกมาแบบนั้นแล้ว มันว่าน้องทั้งสองจะดื่มหรือไม่ดื่มขอโทษ แล้วก็จบที่น้องทั้งสองได้อยู่ร่วมกับเหตุการณ์นั้น ไม่ต้องไปโต้ตอบวันข้างหน้า และการกระทำมันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ ให้พ่อพ่อแม่แม่ FC เขาเห็นเองนะ นั่นแหละสู้นะ แก้มเนเน่ว่าสันพี่น้องสำหรับคอมเมนต์ท่านนี้เพิ่นกับประมาณว่า คือเหตุการณ์เหมือนกับว่าน้องได้ไปนั่งอยู่กับกลุ่มโต๊ะนั่นแหละพี่น้องคะกาซิมีเหล่าตั้งอยู่ให้วางสั้นแต่น้องทั้งสองคนก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าน้องทั้งสองไม่ได้ดื่ม แต่ภาพมันฟ้องอ่ะพี่น้องหมายถึงว่าน้องกันนั่งอยู่หันน้ำกลุ่มนั่นจังซี่แหมพี่น้องคะใดๆแล้ว เชื่อมั่นว่าน้องทั้งสองคนจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุด ว่าเจ้าของเฮ็ดหยังอยู่ เรื่องนี้ยายสิเชื่อมั่นว่าน้องทั้งสองคนต้องผ่านไปให้ได้นะคะเชื่อมั่นว่าความบริสุทธิ์เท่านั้นที่ทำให้คนทุกคนนะคะ ความบริสุทธิ์จะทำงานของเขาเองนะคะสำหรับเรื่องนี้ฝากให้พี่น้องแฟนคลับ FC น้องฮักแพงแล้วก็น้องเนเน่น้องแก้มด้วยนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้สำหรับนี้ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ